โคตรเด้งเลย
อ๋อนี่ไม้หมูอ่ะเนี่ย
แม่แล้วขึ้นเอง
ครับ อ่ะ คุณหมอเออ เอาคุณหมอเออ เอาคุณหมอเออ เอาไปกูให้ไอ้ลูกเอา เออ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงหมดแรงนะเว้ย เดี๋ยวหมดแรงนะมึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ สวัสดีครับหน้านี้ ได้ เป็นไงล่ะ วิ่งหมอ เออ เอ้ยเมื่อกี้พอดีอยู่ หมอโดน เฮ้ย มันโดนสอง โดนไม้พี่เดี๋ยวมันโดนไม้สองทีแล้ว
โยนต่ำๆ โอ้
พี่ขอโทษ ดี เอ้ยนิดเดียว ดีอ่าระวังระวัง จ้าจ้าพี่ไว้ ไปลงลง ลงลงลง
ลงอีก
เยี่ยม
สปินไปเลยเออกดเลย
ลงลงลง